เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากพี่น้องชาวบางขุนเทียนบางบอนครับ ท่านประธานครับขออภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของมาตรา สิบสอง งบประมาณของกระทรวงพม.ซึ่งถ้าเกิดดูภารกิจหรือดูเป้าหมายของกระทรวงพม.แล้ว เราบอกว่าเราจะอภิปรายในการปรับลดก็คงจะดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่กับสถานการณ์ แต่วันนี้ครับที่ผมต้อง ลุกขึ้นอภิปรายแล้วขอปรับลดต่อคณะกรรมาธิการ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะมีเหตุผลว่า เราเห็นงบประมาณกว่า สองหมื่น ล้านของกระทรวงพม.เห็นแล้วดีใจครับ คิดว่าประเทศไทยจะมีความมั่นคงของมนุษย์โดยการอนุมัติงบประมาณไปในรายจ่ายต่างๆแต่วันนี้ พอดูรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปลึกๆจริงๆงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นการประหยัดสมองแต่เปลืองงบ ท่านประธานทำไมผมถึงต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะเปิดเข้าไปดูเนื้อใน ของงบประมาณกว่า สองหมื่น ล้าน ท่านประธานเชื่อหรือไม่ว่า ตกหล่นตั้งแต่เกิดจนตาย ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ผิดแปลกครับเพราะนั่งอยู่ในชั้นพิจารณางบประมาณของแต่ละกระทรวง ท่านประธานเอกราชช่างเหลานั่งอยู่กับผมเนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์ท่านอธิบดีมาชี้แจงงบประมาณร้องไห้ครับท่านประธาน เพราะเงินได้เท่าที่มีเนี่ยมันไม่สามารถ cover ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้พมจ.แต่ละจังหวัดเนี่ยได้แต่รับฟังเรื่องเศร้า รายวันแต่ไม่สามารถอนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณให้กับพี่น้องประชาชนได้ พอเราไปดูงบประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน ไปอยู่ที่กรมกิจการเด็ก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้าน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กลายไปเป็นจ่ายรายหัวให้กับเด็ก ศูนย์ถึงหก ขวบ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านมองตัวเลขกลมๆมันดูเยอะมากท่านประธาน แต่พอดูเยอะมากตรงนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเด็กไทย ศูนย์ถึงหก ขวบจะได้เงิน หกร้อย บาททุกเดือน พอไปดูสุดท้ายแล้วจ่ายได้เพียง สองล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนขออภัยครับยี่สิบสามคน จากจำนวนเด็กทั้งหมดสี่ล้านคนท่านประธาน หมายความว่ายังไงครับ การอนุมัติงบประมาณไปหลัก สองหมื่น ล้านวันนี้ตั้งแต่แรกเกิดตกหล่นทันที หมื่นห้าพัน อ่า ล้านห้าแสนกว่าคน นี่คือตกหล่นตั้งแต่แรกเกิด เบี้ยใบรายทางงบประมาณของทุกกระทรวงพม.ติดลบหมดครับ จนไปถึงงบประมาณของกรมกิจการผู้สูงอายุที่ไปดูแลค่าทำศพ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีรายได้น้อย ค่าทำศพ สามพัน บาทท่านประธาน เชื่อหรือไม่ว่า เงินทำศพ สามพัน บาท กรมกิจการผู้สูงอายุส่งข้อมูลมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอไปจำนวน สามแสน คน ได้รับมา หนึ่งแสนหกพัน กว่าคน ตกหล่นทันทีแสนกว่า ภารกิจของกรมผู้สูงอายุทำไงครับ ไปปลูกคนตายแล้วให้ฟื้นมาก่อนเพราะยังไม่ครบองค์ประกอบที่จะได้รับเงิน สุดท้ายเวลาสำนักงบอนุมัติวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อนุมัติไปเท่าไหร่ครับ ไปอีก ประมาณแสนกว่าคน นั่นหมายความว่ายังไม่สามารถช่วยเหลือเยียวยาคนที่ตกหล่นในปีที่แล้วได้เลยเพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีแน่นอนครับเงินที่จะไปจ่าย สามพัน บาทให้กับผู้สูงอายุที่เสียชีวิต เราไล่ไปดูกรมอื่นอีกครับเมื่อสักครู่ท่านกรรมาธิการนพณัฐมีรักษาได้อภิปรายงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องสตรีและสถาบันครอบครัว กรมนี้ได้งบประมาณไปสามร้อยสิบสองล้านบาท งบประมาณรายละเอียดครับสามร้อยสิบสองล้านบาทผมไม่พูดซ้ำกับท่านกรรมาธิการนพณัฐแต่รายละเอียดปลีกย่อยคือมีการจัดงานสมัชชาสตรี สองล้านสี่แสนหกหมื่น บาทมีการจัดงานสตรีสากล สี่ล้านสี่แสน บาทมีการจัดงานวันสตรีไทย สามล้านสามแสนสามหมื่นหกพันสองร้อย บาท นี่ผมไล่แค่กิจกรรมวันสตรีอย่างเดียวที่ท่านจัดสามงานปาไปสิบกว่าล้าน ยังมีกิจกรรมรายย่อยๆที่จัดวันผู้สูงอายุวันพิการวันสตรีวันอะไรต่างๆกิจกรรมเหล่านี้ครับผมขมวดรวมแล้วปรับลดปรับลดเพราะอะไรเพราะงบประมาณรายหัวงบประมาณรายจ่ายในแต่ละหน่วยตั้งแต่แรกเกิดจนเสียชีวิตยังไม่สามารถจ่ายให้เขาได้เลยท่านจะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองไปทำไม วันนี้ผมพลิกดูแล้วงบประมาณ สองหมื่น กว่าล้านของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีความมั่นคงเดียวที่มั่นคงที่สุดคือชื่อกระทรวง แต่ไม่มีงบประมาณกรมไหนที่มีความมั่นคงให้กับมนุษย์เลย งบประมาณของกรมพัฒนาสังคม ไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เขียนสวัสดิการไว้สวยหรูครับ ให้ สามพัน บาทได้ไม่เกินสามครั้งต่อบุคคลที่เดือดร้อน พี่น้องประชาชนที่ลำบากวันนี้ฟังแล้วอยากจะวิ่งไปหาพมจ.เลย แต่สุดท้ายยังไงครับงบประมาณเก้าร้อยหกสิบล้านบาทของกรมนี้ไม่สามารถที่จะดูแลไปถึงให้ครบถ้วนได้ทุกคน งบประมาณของกรมผู้พิการห้าร้อยสิบเจ็ดล้านบาท แปลงเป็นรายละเอียดการซ่อมแซมบ้านหลังละ สี่หมื่น บาทของผู้พิการไปหนึ่งร้อยหกสิบสองล้านบาทประมาณ แปดพัน กว่าหลังแล้วก็จะมีงบประมาณที่เพิ่มมากขึ้นในปีนี้อันนี้เห็นด้วยครับ เป็นการสนับสนุนให้กับครอบครัวที่ดูแลผู้พิการ ให้ครอบครัวละให้บุคคลละ ห้าพัน บาทให้กับผู้ดูแลอันนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าปีก่อนๆอันนี้เห็นด้วยของกรมกิจการผู้พิการนะครับ ในส่วนสุดท้ายครับที่น่าตกใจและน่าเป็นกังวลที่สุดคืองบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ล้าน กรมที่แตะพันล้านเนี่ยมีอยู่ไม่กี่กรมครับอีกหนึ่งกรมที่น่าเป็นห่วงก็คือพอช ได้งบประมาณไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านครับภารกิจอะไรครับภารกิจท่านมีเยอะแยะมากมายครับสร้างบ้าน แต่มีอยู่รายการหนึ่งที่น่าปวดหัวที่สุดครับ มันมีบ้านของผู้ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับโครงการระบบราง ซึ่งพอช.ได้ทำงานร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยและได้ทำสำรวจมาแล้วว่าพื้นที่สามร้อยชุมชนบ้านเรือนทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสี่ หลังคาเรือน จะต้องมีการได้รับการช่วยเหลือเข้าไป ซ่อมแซมสร้างใหม่ปรับย้าย สองหมื่น กว่าหลังรับปากกับการรถไฟไว้ภายในห้าปีท่านประธาน เอกสารที่พอช.มาชี้แจงครับภายในห้าปีเริ่มแต่ปีหกหก ปีหกหกทำไปแล้วเก้าร้อยสิบสองหลัง ปีหกเจ็ดปีนี้ครับที่มาของงบประมาณขอไปสามร้อยสี่สิบหลัง ปีต่อไปแพลนว่าจะ ซ่อมแซมได้ หกพันหกร้อยยี่สิบหก หลังและปีหกเก้าอีก ห้าพันเจ็ดร้อย หลังและปีเจ็ดสิบปีสุดท้ายของสัญญา จะทำได้ หนึ่งหมื่นสามพัน หลังท่านประธาน อมสำนักพุทธทั้งสำนักมาพูดผมยังไม่เชื่อเลยปีที่แล้วท่านซ่อมได้เก้าร้อยกว่าหลังแต่ปีสุดท้ายที่จะครบสัญญาท่านบอกท่านจะทำได้ หนึ่งหมื่นสามพัน หลัง ไม่ต้องอมพระอมทั้งสำนักพุทธมาพูดก็ไม่เชื่อมันทำไม่ได้แน่ๆท่านประธานเพราะฉะนั้นการอนุมัติวงเงินงบประมาณตรงนี้ผมคิดว่าควรจะต้องปรับลดเพราะมันไม่ถูกจุดไม่ถูกฝาไม่ถูกตัวและไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับเพื่อนคณะกรรมาธิการและท่านประธานและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ท่านประธานครับก็ต้องขออนุญาตพูดในฐานะเป็นตัวแทนเคยทำงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคมมาอย่างยาวนานครับผมคิดว่าประเด็นที่ผมแปรยติไว้คือการตัดงบประมาณลง สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงการพัฒนาสังคมแต่เนื่องจากในมาตรา สิบสอง ที่พูดถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นมีการปรับเปลี่ยนตัวงบประมาณด้วยฉะนั้นผมจึงขอใช้ฐานะสมาชิกมีการอภิปรายเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับ ท่านประธานครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ต้องพูดกันอย่างจริงจังแต่จริงใจว่างบประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทนั้นเป็นงบประมาณที่ไม่มากนักเมื่อเทียบกับงบความมั่นคงในด้านอื่นเมื่อเทียบกับงบที่มีการใช้จ่ายในด้านอื่นแต่นี่เรากำลังพูดถึงคนครับและคนในความหมายที่เรากำลังพูดนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญยิ่งเพราะเป็นคนทุกช่วงวัยที่อยู่ในวิสัยทัศน์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมเองครับ ผมแบ่งให้ท่านประธานเห็นง่ายๆแบบนี้ครับว่า ในกรณีสิ่งที่เคยต้องถูกตั้งคำถามมากที่สุด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าท่านผู้แทนของกรรมาธิการนั้นเคยถามผู้แทนกระทรวงการพัฒนาสังคมหรือไม่ เพราะเขามักจะถามอยู่เสมอครับว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่เราไม่มีฐานข้อมูลที่มากพอเราไม่สามารถจัดบริการทางสังคมได้ ถ้าเคยได้ยินคำว่า ที พี Map ไหมครับถ้าเคยได้ยินการลงหลังคาเรือนแบบ จี พี เอส ไหมครับถ้าเคยได้ยินคำว่า Big Data ไหมครับถ้าเคยได้ยินคำว่า Family Big Data ไหมครับและมี Big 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 Data อื่นๆอีก สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในทุกกรมเลยครับผมยกตัวอย่างเช่นในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นพูดถึงระบบการจัดเก็บข้อมูลประชากรและประมวลผลตัวเลขไม่เยอะครับ เก้าแสน กว่าบาท แต่มีกรณีโครงการบูรณาการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Big Data อีก ยี่สิบแปด ล้านบาท ส่วนสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวซึ่งมีสถานะเป็นกรมครับเป็นกรมกิจการสตรีในปัจจุบันก็ตั้งงบประมาณในการจัดทำ Family Big Data อีกเช่นเดียวกันในวงเงินถึงแม้อาจจะไม่มากนักในสามล้านบาทเศษแต่ตกลงปัญหาก็คืออะไรครับปัญหาคือปีที่แล้วท่านก็ตั้งงบแบบนี้ครับท่านบอกไม่มีข้อมูลไม่มีข้อมูลจัดบริการไม่ได้ปีนี้เอาอีกแล้ว และมีแนวโน้มที่ปีหน้าปีถัดไปจะเอาอีกแบบนี้อีกประเทศไทยไปไม่ถึงไหนครับถ้าท่านมัวแต่จะเอาข้อมูลหรือฐานข้อมูลที่เรียกว่า Big Data ท่านต้องตอบให้ชัดว่าเคยถามไหมแล้วจะจัดเก็บแบบนี้ไปเมื่อไหร่ท่านทราบไหมครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมบางท่านต้องไปเก็บข้อมูลเนี่ยถึงหกทุ่มตีหนึ่งนะครับและท้ายที่สุดข้อมูลเหล่านั้นเอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยประชาชนไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเป็นธรรมอย่างที่ท่านณัฐชาพูดถึงเมื่อสักครู่ไม่ตอบโจทย์ต่อการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของมนุษย์นั่นเป็นประการที่หนึ่งที่ผมจำเป็นต้องพูดถึงครับ ประการที่สองท่านประธานครับประการที่สองครับผมยกตัวอย่างเช่นกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวมีการตั้งงบประมาณเป็นเบี้ยประชุมการประชุมคณะกรรมการพัฒนาและคุ้มครองอาชีพ หนึ่งล้านสี่แสนบาทเศษ คณะกรรมการคุ้มครองและพัฒนาอาชีพคืออะไรครับคือคณะกรรมการที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านกรรมาธิการเคยได้ยินท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแถลงไหมครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแถลงบอกจะยกเลิก พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพูดกันง่ายๆก็คือว่าทำให้อาชีพของคนที่เรียกว่า sex worker หรืองานบริการทางเพศเป็นงานที่ถูกกฎหมาย แล้วงบประมาณตัวนี้ตั้งไว้ทำไมครับ หรือตกลงท่านไม่ได้มีเจตจำนงที่จะแก้ไขกฎหมายฉบับนั้นอย่างแท้จริง หรือตกลงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า จะแก้ไขกฎหมายสามฉบับเป็นกฎหมายเร่งด่วนก็คือพรบคุ้มครองเด็กสองร้อยสี่สิบหกพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความแรงในครอบครัวสองร้อยห้าสิบและพรบส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนพิการ ไม่มีอยู่ในรายการแบบนี้เลยครับแต่เอาไปตั้งงบประมาณในส่วนที่มันไม่ควรจะมีหรือยกเลิก ท่านได้ถามไหมครับถามตัวแทนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไหมครับว่า ระหว่างวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีระหว่างความคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมซึ่งมีการแถลงข่าวที่กระทรวงใหญ่โต และสิ่งที่ควรจะทำจริงข้าราชการจะทำเนี่ยจะทำอะไรกันแน่ครับเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณปีนี้และมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณปีถัดๆไปประชาชนอยู่ตรงไหนในสมการนั่นเป็นประการที่สองที่ผมจำเป็นต้องขอคำชี้แจงจากทางกรรมาธิการครับ ประการที่สามที่ชัดเจนที่สุดครับ เพื่อนสมาชิกพรรคผมสองท่านได้พูดชัดเจนเพราะ มันไปเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณในปีถัดๆไปและมันไปเกี่ยวข้องกับจุดยืนของรัฐบาลไทยต่อการตอบสนองต่อการคุ้มครองเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กปฐมวัยหรือเด็กตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปี ท่านประธานครับเรามีการตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้า หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทเศษ และทุกปีทุกปีก็บอกไม่พอ ท่านไปของงบกลางได้จริงครับแต่ท่านอย่าลืมนะครับมันมีแก็บเวลาบางครั้งกว่าจะของงบกลางบางครั้งกว่าจะจ่ายให้เด็กได้ สองสาม เดือน ชีวิตเด็กรอไม่ได้นะครับแพมเพิร์สรอไม่ได้ นมผงรอไม่ได้การดูแลการบาดเจ็บการใช้จ่ายแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนในเด็กซึ่งวันนี้มีโรคอีกประมาณหกโรค ที่ไม่ได้อยู่ในวัคซีนหลักแล้วเด็กต้องได้รับรอไม่ได้ ท่านอย่าเอาเด็กมาเป็นตัวประกันแบบนี้เลยครับ ต้องถามท่านต่อว่าแล้วตกลงจุดยืนของรัฐบาลจะเอายังไงกับเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้า ก่อนผมจะมาพูดวันนี้ไปเจอคนทำงานประเด็นเรื่องเด็กครับท่านประธานครับ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมามีตัวแทนกระทรวงการพัฒนาสังคมแถลงใหญ่โต บอกขยับแน่ๆเอาเงินอุดหนุนถ้วนหน้าแบบแน่ๆ ผ่านไปสองอาทิตย์เขาบอกว่าโดนหักหลังอีกแล้วณัฐวุฒิ แต่ท่านไปตั้งงบในลักษณะที่เรียกว่างบต่อเนื่องและผูกพันครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านที่ท่านณัฐชาพูด มันจะบวมออกไปเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ระหว่างปี สองร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่กระนั้นก็ตอบสนองแต่เพียงเด็กเล็กที่ไม่ถ้วนหน้า ฉะนั้นต้องชัดเจนในสภาแห่งนี้ครับว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินหนึ่ง เพราะไม่รู้จะมีเศรษฐาทวีสินสองหรือเปล่าเนี่ย ท่านเอาอย่างไรกันแน่กับเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้า ถ้าท่านบอกสิครับว่าถ้วนหน้าแน่ๆพวกผมก็จะได้สนับสนุนไม่ต้องมีการลงมติมาตรานี้ก็ได้แต่ถ้าท่านบอกว่าขอแบบนี้ไปก่อน ก็เอาเด็กเป็นตัวประกันเหมือนเดิมฉะนั้นผมนำเรียนสิ่งที่ผมเห็นเบื้องต้นไม่ต้องนับสิ่งที่ผมเคยอภิปรายนะครับจัดอบรมสัมมนา case management เคสอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับอบรมแม้กระทั่งมานั่งกันดูว่าจะวางช้อนข้างซ้ายอย่างไรข้างขวาอย่างไร นี่ไม่ใช่คนที่จะมาเป็น case manager ที่เข้าใจต่อการจัดบริการทางสังคมที่แท้จริงผมก็ท้าทายท่านนะครับว่าท่านถามไหมเขาตอบท่านแบบใดกล่าวโดยภาพรวมครับท่านประธานครับ ผมยืนยันในฐานะผู้แปรยติขอตัดงบประมาณของกระทรวงการพัฒนาสังคมลง สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นการพูดแบบจริงจังแต่จริงใจว่า ถ้าเราเดินหน้างบประมาณแบบนี้ ท่านจะไปไม่ถึงวิสัยทัศน์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมที่บอกว่าประชาชนเข้าถึงโอกาสและการคุ้มครองทางสังคม และไม่มีทางแน่นอนที่จะเกิดความมั่นคงในชีวิตในประเทศแห่งนี้ผมมีจุดยืนเช่นนั้นและยืนยันที่จะขอปรับลดงบประมาณลง สิบเปอร์เซ็นต์ และติดใจที่จะให้มีการลงมติไม่ใช่ต้องการตัดเงินสงเคราะห์ต่อบุคคลกลุ่มใดแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนและความมั่นคงของมนุษย์ที่พวกเราเข้าใจอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ